สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปด่าน OF-7 ด้วยทีมดาวน้อยนะครับ ด่านนี้เราจะมาฟาร์มแร่กันนะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องลงเยอะมากก็ได้นะครับ คือคำนวณแล้วเนี่ยลงเพียงแค่ 2,440 แต้มก็ถือว่าครบแล้วนะครับ แล้วก็จะได้จาก mission 1 มา อีก 13 วันนะครับ ก็จะครบทั้งหมด 4,000 แต้มพอดีนะครับ อันนี้คือทีมที่พี่ใช้นะครับ1 Vanguard นะครับ ก็คือใช้เคอเรียนะครับ2 Defender นะครับ Defender ของพี่ใช้บีเกิลกับน้องคูล่านะครับ1การ์ดเมลันท่านะครับ มีหน้าที่เดียวนะครับ ก็คือจะมาฆ่าตัว sniper ที่จะแอบมาด้านล่างนะครับ sniper 1ตัวนะครับ ก็คือน้องครูชนะครับ แล้วก็พี่ใช้เวท AOE 1 ตัวนะครับ คือน้องลาวานะครับ จริงๆ ตรงนี้สามารถใช้ sniper แบบ AOE ก็ได้นะ healer พี่ใช้ 2 ตัวนะครับ ใช้กราเวียกับแอนเซลนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นตัวแถมนะครับ เพราะว่ามันจะมีจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเอาตัวอะไรก็ได้ลงไปแก้เกมสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกมมันเสถียรขึ้นเวลาเราจะทำ auto นะครับ ในด่านนี้จะมีตัวน่ารำคาญอยู่ 2 ตัวนะ ตัวแรกก็คือ sniper นะครับ ถ้ามันโจมตีครั้งที่3เนี่ย มันจะทำให้เราติด stun ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นบล็อกเนี่ย คืออาจจะทำให้ไหลเข้าฐานด้านหลังไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ใส่หมวกแดงๆนี้ตัวนี้มันลบจำนวนบล็อกของเราได้นะครับ ก็ควรระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ และอีกอย่างนะครับ Magic Resist ของตัวนี้เยอะด้วยนะครับ ดังนั้นตัวเวทอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าพี่เข้าใจว่า sniper AOE เนี่ยมันไม่ใช่ตัวหาง่ายนะ อย่างต่ำสุดเนี่ยก็คือ Catapult พี่ว่าบางคนไม่มีอ่ะเข้าใจไหมฮะ พี่ก็เลยใช้เวท AOE แทนนะ มันก็พอผ่านได้อยู่นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับพี่สตาร์ทด้วยเคอเรียนะครับ วางตำแหน่งนี้นะ คือวางไปยาวๆนะครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยืนแล้วจะปลอดภัยมากนะ จะไม่บาดเจ็บเลยนะครับ ก็ปล่อยเคอเรียลงตรงนี้นะครับ แล้วก็น้องบีเกิล defender ลงด้านบนนะครับ น้องคูล่าลงด้านล่างนะครับ แล้วก็น้องครูชนะครับ เอาไปไว้ด้านหลังนู่นนะครับ ยิงมาด้านหน้านะฮะ จังหวะนี้นะครับตัวละครตัวที่ 5 ที่จะปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันจะโผล่ด้านล่างนะ เอาเมลันท่าไปยืนตรงนั้นเลยนะครับ เมลันท่าของพี่เนี่ย Elite 1แล้วก็เลเวลเต็มแล้วนะครับ ดังนั้น damage เนี่ยมันพอดีเลย น้องต้องดู damage ดีๆนะครับ ต้องฟัน 5 ครั้งตายนะครับ ถ้าฟันครั้งที่ 6 ไปแล้วเนี่ยคือเมลันท่าจะติด stun นะครับ ดังนั้นถ้า damage ไม่พอตรงนี้ต้องมีตัวเพิ่มด้านหลังอีก 1 ตัวนะครับ คือถ้า damage พอแล้วนะเลนล่างนี่คือจบแล้วนะครับ เมลันท่าจะเก็บได้หมดเลยนะครับ เอาเวท AOE หรือ Sniper AOE ลงตำแหน่งนี้แล้วก็ยิงไปด้านหน้านู่นเลยนะครับ เอา heal ทั้ง 2 ตัวนะครับ โปะไว้ที่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ แล้วก็ heal เข้ามาที่ตรงกลางนะ ตรงนี้ก็ถือสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็พี่ย้ำอีกหนึ่งอย่างนะ การลงก่อนลงหลังนี่มีผลนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลงหลังสุดเนี่ยเป็นเป้าของ sniper ดังนั้นตัวที่ลงหลังสุดเนี่ยถ้า sniper เห็นมันจะยิง stun นะครับ ช่วงศัตรูตัวที่ 35 เนี่ย sniper ด้านล่างจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเมเลนท่าฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเมเลนท่าออกนะครับ แล้วตรงนี้ถือว่าเป็น wave สุดท้ายนะครับ ตรงกลางนี่ต้องมาโฟกัสแล้วนะ ก็ถ้ากด skill ได้ก็กดนะครับ แล้วก็ถ้าตามสูตรพี่นะครับ ด้านบนเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงที่จะหลุดนะครับ บางที auto จะไม่เสถียรดังนั้น ถ้าเราเอาตัวอะไรก็ได้นะ ลงไปอีกสักตัวหนึ่งที่ตำแหน่งนี้นะครับ และพี่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือจังหวะที่จะลงเนี่ยควรจะเป็นจังหวะที่ sniper กำลังจะยิง stun นะครับ ก็จะทำให้เสถียรนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ทีมที่เห็นอยู่นี้คือมันเป็นเพียงแค่ basic พื้นฐานตัวละครที่หาง่ายมีกันทั่วไปนะครับ ถ้าน้องมี unit ที่ดีกว่านี้เนี่ยโหผ่านสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีเทคนิคอะไรพิเศษกว่านี้นะครับ สามารถเสริมได้เลยนะครับ จะทำให้น้องๆที่ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่าน OF-7 นะ อันนี้คือทำสำหรับน้องๆที่มีปัญหากับด่านนี้นะครับสำหรับผู้เล่นระดับสูงแล้วเนี่ย คงช่วยอะไรไม่ได้ คงมานั่งฟังพี่พูดเฉยๆ <laughs> เอาละ เดี๋ยวพี่จะทำ OF F-3 กับ F-4 ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ